เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนะยังอยู่กับ DIZNEW WARGAMING นะครับ วันนี้เราพาผู้ชมมารู้จักกับเกมสามก๊ก Origin กันนะครับ เป็นเกมสามก๊กบนมือถือนะครับ สไตล์แนวการจัดทัพแล้วก็สู้กันแบบ Turn Based นะครับ พร้อมมีการต่อสู้นะครับกับผู้เล่นด้วยกันเองแบบเรียลไทม์ด้วยนะครับนะจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปทำนู่นนี่นั่นนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยอาจจะได้รู้อยู่แล้วว่าเกมนี้คืออะไรนะครับกำลังจะดาวน์โหลดนะผมแจก Code ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็น Code ที่ ผู้ชมในช่องนี้นะครับจะเอาไปใช้นะครับ ไม่มีช่องอื่นไม่มีแจกนะครับ โอเค Code ที่ชื่อนะครับจะชื่อว่า this new นะครับ this new war นะครับ SKO now นะครับนะลองกดเนี่ยผมเติมให้ดูเลยนะครับ ดิบๆนะครับมีเหรียญนะครับทองนะครับเหรียญทองให้ 200,000นะครับแล้วก็การ์ดขุนพลเทพให้ 10 นะครับ เอาไปใช้กันได้เลยนะฮะ เอาละครับ เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราอยู่กับในส่วนของเกม Samkok Origin นะครับ เพิ่งเปิดใหม่นะครับในไทยเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้เองนะฮะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็เป็นแนว RTS นะครับ วางแผนจัดแนวรบนะครับ มีขุนพลต่างๆ มากมายนะครับ จากในวรรณกรรมสามก๊กมาให้เลือกใช้กันโคตรเยอะนะครับ อีกทั้งตัวเกม <laughs> แจกหนักซะด้วยนะครับ โอเค เรามาดูระบบกันดีกว่านะ ผมจะรู้สึกว่าเพื่อนๆ น่าจะรู้จักในส่วนของการทำเกมแบบ PVP ที่เป็น PVP แบบออฟไลน์นะครับ ซึ่งเราจะเห็นกันได้ทั่วไปมากเลยในหลาย ๆ เกม ซึ่งเกมนี้เองก็มีเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่อ่ะ ทุกเกมมีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้น่าตื่นตาตื่นใจอะไร แต่ไม่เหมือนกับเกมนี้นะครับ เกมนี้มีเนื้อหาบางอย่างนะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าตื่นตาตื่นใจนะครับ มันต้องลองเข้ามาเล่น แฟนๆ เกมสามก๊กนะครับที่รู้สึกว่าการเมืองนะครับ การเหลี่ยมกันนะครับ การมีความเป็นผู้นำนะครับ การสื่อสารกันเองในกองทัพเป็นเรื่องสำคัญ ต้องดูเกมนี้เลยนะครับอ่ะเราไปดูในส่วนของรูปแบบเดิมๆที่เราเคยเจอกันดีกว่านะครับ รูปแบบเดิมๆนะครับ เราก็เคยเล่นเกม PVP นะครับในการจัดอันดับไต่แรงนะครับ ซึ่งทั่วๆไปนะครับ พอเราขึ้นลำดับที่ 1 ได้แล้วเนี่ย ก็จะอาจไม่มีความท้าทายอะไรนะครับ เนื่องจากการรักษาแชมป์อยู่ต่อไปเรื่อยๆ เท่านั้นเองนะครับ แตกต่างกับเกมนี้นะครับ ซึ่งจะมีเป็นซีซั่น อ้าว เกมอื่นก็มีเป็นซีซั่นเหมือนกัน ทำไมเกมนี้เป็นซีซั่นแล้วแตกต่างยังไงนะครับ เกมนี้เป็นสงครามนะครับ สามก๊กไม่ใช่การที่ คนหนึ่งคนกับคนอีกหนึ่งมันคือเสาทั้ง 3 ด้านนะครับนะ มันจะต้องค้ำยันกันนะครับ เมื่อเสาด้านไหนพังเนี่ย มันก็จะล้มคืนและถูกผนวกเป็นรัฐเดียวกันนะครับ ซึ่งก็คือรัฐจิ้นนั่นเองนะ ใครที่ดูวรรณกรรมสามก๊กมาเนี่ย น่าจะพอเข้าใจนะครับ ซึ่งตัวนี้มีเนื้อหาคล้ายกันนะครับ ในส่วนของซีซั่นที่ 1 ตอนนี้ที่เราเจอกันอยู่เนี่ย ผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรับประสบการณ์จริงเลย ให้เข้าเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่ที่สุดนะครับ ซึ่งจะมีเฟสหนึ่งที่เรียกว่าการเลือกผู้นำนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณก็จะมีโอกาสนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยได้เป็นผู้นำในเซิร์ฟเวอร์นั้นหรือเปล่านั่นเองนะฮะ ซึ่งการจะเป็นผู้นำได้เนี่ย คุณจะทำยังไงให้เขามาโหวตคุณล่ะ อาจจะในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ ในเรื่องของ การมีเพื่อนเยอะนะครับ มีเพื่อนฝูงเยอะก็ทำได้นะครับ ให้คนมาโหวตนั่นเองนะ ซึ่งในจุดนี้พอมีคนมาโหวตเราแล้วนะครับ โอเค สงครามนั้นเริ่มขึ้นนะครับ ในซีซั่นที่1เนี่ยจะยังตีกันเองแค่ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะเป็นในช่วงของเนื้อหาของโจรกบฏโพกผ้าเหลืองเตียวก๊กนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะต้องสู้กันเองภายในเซิร์ฟเวอร์แบ่งไปด้วย 4 พันธมิตรด้วยกันนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยอยู่ในพันธมิตรของหยางโจวนะครับ นะในส่วนของพันธมิตรเองก็จะมีเลือกผู้นำนะครับ ตรงนี้เราเริ่มมองว่าโอเคใน1เซิร์ฟเวอร์ค่อนข้างสเกลใหญ่แล้วไม่ใช่ว่า1เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมี เป็น100กิลนะครับ แล้ว100กิลก็ตีกันเองนะครับ ไม่ใช่ อันนี้1เซิร์ฟเวอร์นะครับ เริ่มมามี4พันธมิตรนะครับ มี4พันธมิตรด้วยกันนะครับ ช่วยกันสู้นะครับนะกิจกรรมจะมาตามกำหนดเวลา โดยทั่วไปแล้วผมรู้สึกว่าจะเริ่มมาประมาณเวลา6โมงเย็นนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ร่วมสู้ไปด้วยกันนะครับ ไปเก็บเลเวลตัวละครตัวเองกองทัพของตัวเอง มีกองทัพเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แล้วเก่งแค่ไหนยิ่งดีนะครับ ช่วยกับเพื่อนนะครับในการสู้รบนะครับ ยึดครองพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ จนจบซีซั่นเพื่อนำรางวัลใหญ่มา แต่นี่ผมว่ายังธรรมดา เพราะว่าทุกคนก็แค่ตีบอทแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันช่วยกันไปถูกไหมฮะ แต่ในซีซั่นที่2ซีซั่นที่3ซีซั่นที่4 นี่เป็นเนื้อหาที่แบบว่าผมมองว่ามันสุดยอดมากเลยนะครับ ตัวเกมนี้นะครับจะมีซีซั่นในซีซั่นแรกเนี่ยที่เรารู้กันก็คือกบฏเตียวก๊กนะครับซีซั่นที่ 2 น่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการกับตั๋งโต๊ะ และซีซั่นที่ 3 แน่นอนน่าจะเป็นยุคของ warlord นะครับไม่ว่าจะเป็นซุนเซ็กนะครับโจโฉ เล่าปีลิปโป้ต่างต้องการที่จะขยายอำนาจนะครับและในส่วนสุดท้ายผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของศึกผาแดงนั่นเองนะฮะแปลว่า ในช่วงหลังๆเนี่ยเราน่าจะต้องรวบรวมอะไรครับพรรคพวกนะครับที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เราทั้งหมดรวมถึงเซิร์ฟเวอร์ข้างเคียงด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่การสื่อสารนะครับ หรือการจับพันธมิตรแค่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันเท่านั้นนะฮะเรายังต้องมีการไปจับพันธมิตรกับเซิร์ฟเวอร์ข้างเคียง เช่นเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์5นะครับจับพันธมิตรกันตีกับเซิร์ฟเวอร์4เซิร์ฟเวอร์8นะครับ อีกทั้งยังสามารถจับมือกับ AI ได้อีกต่างหากนะครับ นี่ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่แล้วก็ตื่นเต้นมากเลย แต่ว่าผมยังไม่เห็นนะครับว่าฟีเจอร์นั้นเนี่ยทำงานยังไงนะ จะมาอีกทีหนึ่งในซีซั่นที่2นะครับ ในส่วนของซีซั่นแรกเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนไปสนุกกันในส่วนของกบฏโพกผ้าเหลืองกันก่อนแล้วกันนะครับ เอาเลยครับ ในส่วนนี้นะพอเรากลับมาในหน้าปกติเนี่ยผมก็จะมาพูดในส่วนของระบบของขุนพลกันต่อนะครับ ซึ่งเกมนี้จริงๆเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นขุนพลระดับเทพ 18 นะครับ ก็สามารถที่จะจัดทัพได้เหมือนกัน นะขุนพลเทพ 18 มีข้อดีอย่างไรนะครับ
จงรักภักดี
1ค่า stat เริ่มต้นเนี่ยสูงนะครับแล้วก็
มีคุณธรรมเหนือใคร
ในส่วนของการโจมตีทั่วไปเนี่ยมันทำ damage กายภาพได้ 100%นั่นเองนะ ส่วนโทสะนะครับหรือ effect passive เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียเนี่ย ต่างกันนะครับ อย่างกวนอูเนี่ยในแต่ละเอฟเฟกเนี่ยก็จะมีขั้นด้วยนะ3ขั้นนะถ้าอัพดาวขึ้นไปเนี่ยเอฟเฟกก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจะให้ลองดูขุนพลอย่าง ระดับเทพแบบ10ดาว เช่นบุญทิวเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์นะครับ สามารถ เอาไปใช้ในแนวหน้าได้นะครับ มาดูในส่วนของข้อมูลแล้วกันนะ
ข้าคือคู่วีรบุรุษเหอเปยนามว่าบุญทิว
ข้อมูล passive นะครับ หอ นี่ครับเขาเป็นหอคอยคู่นะครับของอ้วนเซี่ยวนะ เป็นบุญทิวกับเงินเหลียงนั่นเองนะ ตัวเนี้ยบุญทิวเนี่ยพูดง่ายๆว่าเป็นสายแท้ง ล้วนๆเลยนะครับ ป้องกันกลยุทธ์แปลว่าอะไรป้องกันพวก mage หรือพวกกุนซือนะครับยิงมาเนี่ยนะครับโดน damage เบานะครับ แล้วก็หลบหลีกนะครับ passive เนี่ย2 turn แรกเนี่ยโอกาสที่จะหลบได้ 50% บวก500เนี่ยเยอะมากนะ แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษขั้นที่1นะครับโต้กลับโดนโจมตีมาสร้าง damage กายภาพสวนคืนกลับไป 50% นะครับ พูดง่ายว่าตีมาตีกลับไม่โกงนะครับตัวเนี้ย นะแล้วก็การอัพเป็น2ดาว3ดาว4ดาวเนี่ยมันทำได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นการปลดเอฟเฟกต์ passive เนี่ยมันจะทำได้ง่ายกว่าการที่เราจะมีขุนพลอย่าง
จงรักภักดี
กวนอูนะครับที่ เราอาจจะเป็นไปได้นะครับ2 ดาวเพิ่มโจมตีกายภาพ
มีคุณธรรมเหนือใคร
15% แต่เมื่อไปมองกับเมื่อกี้ที่เป็นของบุญทิวเนี่ยบุญทิวดูจะเอฟเฟกต์ดีกว่าเนาะ นะครับแต่ถ้าสามารถขึ้นมาพระอาทิตย์3ดาวได้เนี่ยมันก็ถือว่าดีกว่าบุญทิวแต่มันทำได้ยากมากๆนะครับ มาดูครับเอฟเฟกต์ในส่วนของด้านที่2นะขั้นที่1เนี่ยก็ดูหลังจากเพื่อนร่วมทีมฝ่ายตัวเองโจมตีทั่วไปเนี่ยกวนอูมีโอกาส 70% ไล่ล่านะครับ สร้าง damage 70% แต่ก็ต้องขึ้นไปถึง3ดาวนะครับก็ทำยากเหมือนกันยิ่งตัวสุดท้ายเลยยิ่งทำยากเลยครับ4ดาว นะครับ อันเนี้ยแล้วก็นี่ครับเดินขย้ำมังกรจะต้องมี skin ด้วยนะครับถึงจะใช้ได้นะ นอกนั้นเนี่ย skill ก็จะคล้ายๆกันนะแต่จะเปิดใช้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องแบบ อัปเกรดนะครับเลื่อนขั้นขุนพลอัปเกรดนะครับอัพดาวนะครับต้องมีตัวเนี้ยนะครับซึ่งจะ กว่าจะหาได้นะครับไอ้เล่มสมุดเนี้ยค่อนข้างนานนะเพราะฉะนั้นกว่าจะอัพ skill ได้อะมันเลยค่อนข้างช้าครับ เพราะฉะนั้นช่วงต้นนะครับถ้าใครยังไม่ได้ปั้นตัวพวกนี้หลักๆสามารถมาปั้นพวกตัว10ดาวพวกนี้ได้นะแล้วก็ใช้พวกตัวอย่างเทพ13เช่นเคาทูครับ เคาทูนะครับ
ข้าอยู่นี่
ถ้าผมจำไม่ผิด
อย่าได้คิดจะทำร้ายนายท่านของข้านะ
เคาทูเนี่ย สามารถทำ4ดาวได้ง่ายกว่าตัว18เทพ18นะสมมุติถ้าทำ4ดาวได้เนี่ยทำให้ขุนพลฐานราบฝ่ายตนเอง3นายเนี่ยทุกรอบก่อนที่จะลงมือมีโอกาส 50% ที่จะสุ่ม ศัตรูใช้และซุ่มโจมตีสร้าง 55% ของ damage กายภาพนะครับพูดง่ายว่าเราสามารถทำทีม เนี่ย แบบฐานราบ3ตัวเนี่ยแล้วก็ฐานม้าไปแทงข้างหน้าได้นะครับแนวหลังอาจจะเป็นธนูหรืออะไรก็ได้อีกคนหนึ่งก็ได้หรือจะเป็น support หรือจะเป็นตัว กุนซือก็ยังได้นะครับนะเพราะฉะนั้นการจะทำทีมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำในส่วนของกระบวนทัพ5เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนทัพ3เนี่ยก็ทำได้อย่างเช่นกระบวนทัพเนี่ยเขาบอกว่าจะมีเคาทูอุยกายและจูโล่งใช่ไหมก็บอกว่าเคาทูเนี่ยมันจะมี skill นะครับเพิ่ม damage ให้กับพวก ฐานราบนะครับนะอุยกายเนี่ยจะเป็นแถวหน้านะครับมีการต้านทาน damage เนี่ยก็คือแทงได้ดีนะครับ ส่วนจูโล่งเนี่ยก็จะเป็นสายเหมือนดอง damage แนวดองเกตนะครับแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายนั่นเองนะ ผู้ร่วมทีม2คนเนี่ยสามารถเลือก support ได้2คนนะครับ ทีมพลทหารราบเนี่ยเหมาะกว่านะครับ เพราะมีการเหมือนค่าควบคุมเนี่ยก็คือเหมือนกับ ไปทำให้ศัตรูติด stun นะครับ แล้วก็มีความสามารถในการป้องกันที่สูงนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวหลังจะเลือกอะไรก็ได้ หลักๆเนี่ยก็คือตัวฐานราบ3ตัวนั่นแหละครับนะ ตรงเนี้ยก็เป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับ ในส่วนของตัวขุนพลธรรมดานะ โอเค ผมเลือกที่จะสู้กับคนที่มีพลังป้องกันอยู่ใกล้เคียงกันที่สุดในนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ 70,000 นะครับ เขาอยู่ที่อันดับ 924 นะ ก็คือคุณเล่าเทียนนะครับ นะ ชื่ออันดับแรกแต่ละคนนี่มีแต่แปลกๆนะครับ โอเค ส่วนใหญ่เขาอัพขึ้นเวล100กันหมดนะ สังเกตว่าตัวละครผมจะอยู่ 40 46 40 58 40 ยังไม่มีเวลตันสักคนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสู้กับกวนอูที่มีพลัง 70,000 ดูหน่อย นะครับ เขาเอากวนอูซึ่งเป็นฐานม้าเนี่ยอยู่แนวหน้านะครับ ฐานม้าแพ้อะไรเอ่ย มาดูในเรื่องของการชนะทางได้ครับ เนี่ยจะมีบอกนะว่าใส่ฐานราบ3เนี่ยจะได้ buff อะไรกำลังลด 8% damage ต่อพลธนูลด 8% แปลว่าโดนธนูเบาลงนะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการชนะทางบ้างครับ พลธนูชนะทางพลทหารม้า พลทหารม้าชนะทางกุนซือ และพลทหารราบชนะทางพลธนูนั่นเองนะ ส่วนพลเสริมเนี่ยจะไม่มีความสัมพันธ์แบบ ได้เสียกับใครนะครับนะ โอเค แนวหน้าเนี่ยเขาเป็นฐานม้านะครับ ซึ่งฐานม้าเนี่ยแพ้ทางชนะทางกุนซือแต่แพ้ทางธนูนะ ซึ่งเราไม่มีพลธนูเลยนะครับ หรือกุนซือเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดไปได้เลยกวนอูก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเราเก็บกวนอูได้เนี่ย ก็คือจะสามารถเก็บตันกงได้ต่อนะครับ ใน tier ที่2 ก็คือเอากวนอูเนี่ยมาเป็นตัว damage เพื่อจะจัดการกับในส่วนของตันกงนะครับ เบื้องต้นผมก็จะหลบกวนอูไปไว้ข้างหลังเลยนะครับ เอาไว้เป็นตัว damage นั่นเองนะ ทีนี้ พลฐานราบเนี่ยมันไม่ได้แพ้ทางฐานม้าใช่ไหมอุยกายมันเอายืนแทงได้อยู่แล้วนะครับ ด้านล่างของเขาเป็นเขาทูเวล1ด้านบนเป็น ไทสูจูเวล1นะ พูดง่ายว่าไม่มีอะไรนะครับ สบายๆนะ เราจะสังเกตครับว่า ข้างๆชื่อเนี่ยจะมีคำว่าเดี่ยวนะครับ ทั้งหมดเดี่ยวแนวนะครับ เราลองมากดคลิกดูครับ ถ้าเมื่อไหร่ใช้เขาทูใช้ skill เนี่ยนะครับ จะโดนทั้ง3ตัวในแนวนั้นเลยนะครับ เขาจะเล็งไปที่แนวที่2นะครับ ตัวที่เขาตีได้ใกล้ที่สุดในแถวของเขานะ พอตีได้สมมุติว่า ศัตรูมีเขาทูวางตรงนี้แล้วกัน ก็จะโดนเขาทูกับกวนอูนะครับ แต่เมื่อเขาทูของศัตรูอยู่ในแถว2เนี่ย มันก็จะไล่โดนแถว2ของศัตรูหมดเลย นะครับ จูโล่งเนี่ยเป็นเดี่ยวแปลว่าฟาดคนเดียวนะครับ คนที่อยู่ในแถวตัวเองก่อนแล้วค่อยมาไล่แถวถัดไปนะครับที่อยู่ข้างหน้า ส่วนอย่างเตียว ในส่วนของเตียวเซียนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับลักษณะของ debuff ศัตรูทั้งหมดนะ อย่างนอกนั้นเนี่ยก็เป็นเดี่ยวกันหมดนะแต่ถ้าเป็นเดี่ยวเป็นทั้งหมดสีเขียวเนี่ยแปลว่าเป็น buff ฝั่งเดียวกันเองนะครับ อย่างไทสูจู้เนี่ยเป็นทั้งหมดทั้งจอเลยก็คือยิงธนูเนี่ยโดนหมดทุกตัวนะครับเป็นการกวาด damage นะ ตันกงเนี่ยก็เป็นชนะเนี่ย damage ใส่คนเดียวนะ แล้วชนะทางในส่วนของ ตัวอุยกายแล้วด้วยนะครับ ผมจะเอาเตียวเซียนยืนข้างหน้าเลยนะครับ ปล่อยเตียวเซียนตายไปเลยนะ โอเค เราลองดูนะครับ เพราะเตียวเซียนเนี่ยไม่ได้แพ้ทางใครอยู่แล้วนะ มีหน้าที่ เป็น debuff ฝ่ายตรงข้ามเฉยๆนะ ไม่ต้องใช้นานก็ได้นะครับ
ทำนอง สิ้นชีพ
ดีไม่ดีได้ใช้ครั้งเดียว
หนึ่งมาล่มทับ
ให้เขายิงเตียวเซียนเราไปครับ เราปล่อยเตียวเซียนเราตายไปเลย
กำลังดัง
เราโดน เดี๋ยวดูเขาทูเราจะใช้ skill แนวราบโดนหมดนะ
ทวนมังกรคลั่ง แผนลิขิตโลกา
อุ้ยกลายเป็น skill เดี่ยวครับ
กำลังดัง
นี่เห็นไหมโดนสองตัวนะครับ อันนี้ก็
สายฉินขาดผึง
ตัว heal อะครับถ้าฐานราบเราไม่
จึงพานพบสหาย
หนึ่งมาล่มทับ
เยอะครับไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับ อย่างมันจะมีเซตหนึ่งนะครับ ที่เป็นเซตทีม mage นะ
แผนลิขิตโลกา
อันเนี้ยจริงๆไม่ต้องใช้ mage ถึง 5 ตัวก็ได้นะครับเอาที่มัน
กำลังดัง
combo แล้วก็ skill กัน แต่แถวหน้าเนี่ยจะสังเกตว่ามีแค่อุยกายแค่ตัวเดียวนะครับ
ทวนมังกรคลั่ง
อาจจะแทงไม่พอ นะ ก็ต้องดูดีๆแล้วกัน มันจะมีอีก comp หนึ่งนะที่เป็น comp mage นะครับ มีพวกไช่หวนจี
สายฉินขาดผึง
มีตันกงนะครับ
จึงพานพบสหาย
มี เตียวก๊กนะครับหัวหน้าโจรพกผ้าเหลือง
กำลังดัง หนึ่งมาล่มทับ
ประมาณนี้นะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเติมเงินนะครับ ขึ้นไปสูงแล้วถึงจะ เก่งได้นะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องเติมเงินกันแล้วนะครับ ผมจะพามาดูในส่วนของตัว อะไรบ้างที่คุ้มที่สุดนะครับนะ โอเค มาดูอันนี้เลยแพ็ค login 10 วันเนี่ยมันไม่มีอะไรนะครับ เราแค่ login ก็ได้ละ นะครับ แล้วก็เช็คอินรายวันนะครับ ทีนี้มันจะมีในส่วนตัว 2 อย่างนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สิทธิ์รายเดือนนะครับนะ ซื้อเนี่ยศูนย์คูปองใช่ไหมมันบอกว่าศูนย์คูปองใช่ไหมแต่ว่า คือมันเหมือนศูนย์คูปอง แต่จริงๆมันไม่ใช่ศูนย์คูปองนะครับผมลองกดเข้าไปดูนะแบบรายเดือนก่อนนะ ธรรมดานะครับอ่ะเมื่อเรากดรายเดือนมาเนี่ยมันใช้ราคา 18 คูปองถูกไหม ใน 18 คูปองเนี่ยในเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเราจะได้คูปองกลับคืนมาครับ 18 คูปองแปลว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะซื้ออันนี้ไปใช่ไหมแล้วก็เข้ามารับทุกวันอ่ะ เพื่อนเพื่อนๆก็จะแบบไม่ต้องเติมอีกแล้วนะครับ ก็วนเอาแพ็คเนี่ย run ยิงยาวไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็คือเก็บได้ทุกเดือนนะครับ ซื้อครั้งเดียวจบ แต่ขอให้ login ทุกวันเท่านั้นเอง มาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ 5 วันนะครับนะคืนคูปองเต็มจำนวนเลย นะครับ 5 วัน นะได้คืน 98 แล้วก็ run ต่อไปเรื่อยๆนะ นะครับ ตัวเนี้ยสองแพ็คเนี้ยเป็นแพ็คที่ผมมองว่า มันจ่ายไปมันก็กลับเราคืนมานะครับ แล้วมันใช้ได้เรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีแพ็ครายวันนะครับ แพ็ครายวันเนี่ย คือเราสามารถซื้อคูปองดองไว้ได้นะ แล้วก็มาซื้อแพ็ครายวันก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับคนที่จะเล่นขุนพลระดับ 13 นะ ก็คือเอามาสุ่มเนี่ยในส่วนของสกอร์ตัวเทพเนี่ยระดับเทพได้เรื่อยๆนะ ถ้าได้ตัวที่เราไม่ชอบเดี๋ยวเราค่อยไปย่อยก็ได้นะครับ หรือ จะไปนี่เลยก็ได้นะครับ ชิ้นส่วนของพลเทพนะ ก็คือระดับสูงสุดนะ ก็จะได้มานี่แล้วก็ได้ไอตัวเม็ดเอาไว้ทำทะลวงเลเวลด้วยนะครับนะ อันนี้ก็เลือกเอานะ แล้วแต่ว่าใครชอบอะไรนะครับ ทีนี้ คำสั่งลบเนี่ยตรงเนี้ยแน่นอนว่า Season Pass เนี่ย ทุกเกม นะครับ มันดัน Season Pass หมดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย Season Pass เนี่ยเวลาเกมอื่นเนี่ยจะมีสิทธิ์จะคล้ายๆแบบนี้นะครับก็คือมา login ทุกวัน นะครับเราจะได้แต้มคืนแต่นี่ไม่ใช่อันนี้เป็น Season Pass ที่คุณจะได้ในส่วนของ ตัว ตำลึงทองเนี่ยรวมแล้วเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆว่า ได้ 5,000 อ่ะเพิ่มมา 5,000 ตำลึงทองบวกอันนี้อีกเป็นหมื่นก็คือประมาณ 15,000 นะครับข้างบนที่เราเก็บเองอีกนะ นะครับ นี่น่าจะเลย 5,000 นะครับ 1,800 2,000 4,000 6,000 8,000 12,000 อ่ะตีทั้ง 12,000 นี่ก็ 20,000 กว่านะครับได้เยอะมากนะครับนะ ในสำหรับในส่วนของตัว Season Pass นะครับนะ ทีนี้ก็จะมี Season Pass 2แบบนะอันนี้เป็น Season Pass เอาจานมาแบบมาหมุนกาชาเลยนะครับใช้ 98 คูปองเท่ากันนะ แพ็คหมุนเวียนเนี่ย อันนี้ผมว่า อาจจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะมันก็ใช้ 30 คูปองเนาะ 30 คูปองเนี่ยเราเอาไปใช้พวกนี้ที่มันยิงยาวได้นะถ้าเราแบบ เน้นเล่นยาวๆนะครับเน้นว่ามาพวกที่แบบเราเล่นยาวๆดีกว่า นะครับอันเนี้ยก็จะค่อนข้างคุ้มนะ นะครับยังไงก็ดูเอาแล้วกันนะครับบวกกับ แต่ว่าถ้าเราเล่นแบบเมื่อกี้เราจะไม่ได้เติมเงินบ่อยเนาะพอไม่ได้เติมเงินบ่อยเนี่ยไอตัวเติมเงินสะสมเพื่อที่เราจะขึ้นมาเป็นชนชั้นสูงเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับนะก็ในส่วนของการเติมเงินเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมสามก๊กออริจินนะครับแค่ฟังมาแค่นี้เนี่ยฟีเจอร์ยังไม่ถึงอธิบายยังไม่ถึง 20% เลยนะครับในส่วนของการ PVP แบบเรียลไทม์นะครับจะจัดขึ้นทุกวันนะ ตอนเวลา 1 ทุ่มนะครับสามารถไปลองกันได้นะแต่ต้องทำ quest ผ่านน่าจะด่าน 15 มาก่อนนะครับนะยังไงเนี่ยนะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับใต้ลิงก์นะครับใน description นะครับไม่ว่าจะเป็น App Store เอ่ย Play Store เอ่ยนะครับอีกทั้งยังมี Code ด้วยนะครับใครดูไม่ทันย้อนกลับไปใหม่นะครับ Code หน้าคลิปนะครับมีให้นะสามารถเข้าร่วมกลุ่มนะครับใน Facebook Official ได้นะครับในนั้นมี Code แจกเพียบเลยนะครับที่ผมเห็นนะยังไงสามารถไปโหลดกันได้นะครับอีกทั้งยังมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับที่เปิดขึ้นมารองรับนะครับไปก่อนลุยก่อนเทพก่อนนะครับขึ้นเป็นผู้นำพันธมิตรก่อนใครไว้เจอกันครับ ID ผมชื่อบักเจิดสำหรับวันนี้ DIZNEW WARGAMING ขอลาทุกๆท่านไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม